คนออกแบบเกมบนคอมพิวเตอร์เรียกว่าโปรแกรมเมอร์ คนออกแบบชีวิตมนุษย์ เรียกว่าพระเจ้าหรือพระผู้สร้าง ส่วนนะคะในวิถีศาสนาพุทธเรียกว่ากฎแห่งกรรมนะคะกัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมโอเคนะคะวันนี้ก็หยิบในเรื่องราวนะคะสิ่งที่เราจะนะคะมาบอกกันอีกสักนิดนึงว่าเราคือบุคคลที่สามารถสร้างโปรแกรมชีวิตให้กับตัวเองใหม่ได้ถ้าเราไม่พึงพอใจชีวิตเก่าของเรานะคะดังนั้นหัวข้อวันนี้นะคะหัวข้อวันนี้มันแซ่บมากๆจ้านะคะพร้อมทั้งเอฟเฟกต์ที่วิ้งวิ้งวังวังนะคะวิบวับแบบเนี้ยนะคะเพราะอะไรเพราะมันมีให้เราใช้ถ้าเราไม่ใช้เป็นยังไงเสียดายของ <laughs> เสียดายของนะคะโดยที่เห็นว่านะคะในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook เนี่ยเขาปรับตัวนะคะในเรื่องราวของไม่ใช้เอฟเฟกต์เก่านะคะขนเอฟเฟกต์ใหม่มาเยอะแยะมากมายและนี่ก็คือหนึ่งในนั้นค่ะนะคะก็ตรงกับช่วงต้นปีนะคะต้นปีให้เห็นในเรื่องราวของนะคะแอปพลิเคชันที่เปลี่ยนไปนะคะดังนั้นเราเนี่ยอยู่ในร่วมสมัยมีของไม่ใช้ของเสียของค่ะนะอ่ะกลับมาที่หัวข้อเราวันนี้นะคะจงยอมเหนื่อยเพื่อสร้างความสำเร็จ ดีกว่าเหนื่อยนะคะที่ไม่มีความสำเร็จใดๆให้กับชีวิตเลย มันเหนื่อยเหมือนกันแต่ความภูมิใจต่างกันนะคะเราที่อยากจะบอกนะคะพวกเราทุกๆคนเนี่ยให้นะคะลำลึกถึง อดีตนะคะแต่ไม่ได้ไปเอาอดีตเนี่ยมาเป็นตัวตั้งนะคะในการที่จะใช้ชีวิตในความที่จะไปสร้างอนาคตนะแต่นะคะมีอดีตเพื่อให้เราลำลึกเป็นบทเรียนนะคะก่อนหน้านี้ที่ปิดบ้านปิดเมืองกันนะคะธุรกิจการค้าการขายก็ซบเซาเงียบสงัดไปเลยทีเดียวตอนนั้นน่ะนะคะอยากให้มีลูกค้าเข้าร้านก็ไม่มีคุณเหนื่อยใจคุณเหนื่อยใจจงจำความเหนื่อยใจที่คุณไม่มีลูกค้าไว้ค่ะบรรดานะคะพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะตอนนี้นะคะไม่มีใครคิดถึงโควิดแล้วนึกไหมคะเพราะเปิดบ้านเปิดเมืองมีวัคซีนอะไรต่างๆที่มีความมั่นใจว่าปลอดภัยนะคะไร้ในเรื่องราวของส่วนของโควิด คุณมีลูกค้าเยอะแยะมากมายนะคะแล้วคุณก็จะมือระวิงเลยเพราะว่ามีคิวต่อแถวนะบางคนขายเครื่องดื่มนะคะน้ำปั่นเพื่อสุขภาพก็นะคะพูดง่ายๆคิวยาว บางคนขายอาหารตามสั่งนะคะก็นะคะโอ้โหล้นเต็มร้านเลยนะคะบางคนบ่น <laughs> บางคนบ่นมีลูกค้าเยอะบางคนบ่นนะคะมันทอนที่นั่งคิดโอ้แม่เจ้าที่ไอตอนที่เงียบๆนะคะคุณก็เหนื่อยที่ใจนะคะลูกค้ามาเยอะแยะมากมายคุณโกยเงินเข้ากระเป๋าคุณเหนื่อยกายแต่ใจคุณไม่เหนื่อยเข้าใจยังนี่คือลักษณะของการเปรียบเทียบดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวของความสำเร็จเนี่ยมันนะคะมันต้องใช้พลังงานการขับเคลื่อนแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพื่อให้คุณไปสู่นะคะการเปลี่ยนแปลง และสู่จุดหมายปลายทางที่คุณปรารถนาและต้องการ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณไม่นะคะพัฒนาตัวเองทางด้านทุกด้านนะคะเพื่อให้เกิดในเรื่องราวนะคะความสำเร็จที่มันจะไปตามต่อยอดในอนาคตคุณได้นะคะเมื่อเวลาเดินไปถึงนะคะในส่วนที่อนาคตที่นะคะที่คุณเรียก คุณนะคนหนึ่งที่ยอมเหนื่อยตรงนี้เพื่อที่จะนะคะเก็บในเรื่องราวไทม์ไลน์และสร้างนะคะความสำเร็จไว้คุณก็จะได้ไปเก็บนะคะเก็บเกี่ยวในความสำเร็จของคุณ ความสำเร็จเมื่อมันเกิดขึ้นนะคะมันก็จะเป็นตัวนำพามาซึ่งนะคะทรัพย์สินเงินทองนะคะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและนะคะความสุขกายสุขใจนะคะของเราเนี้ยมันจะมาแพ็กเกจเดียวกันเพราะเวลาอยู่ในพลังบวกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะพลังงานที่มันอัปเกรดเปลี่ยนแปลงไปมันเท่ากับพลังเงินพลังความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของคุณอย่างแน่นอน แต่ในทางตรงกันข้ามคุณไม่ใส่ใจไม่รู้คุณค่าของเวลาในแต่ละวันนะคะที่คุณได้รับนะคะจากชีวิตของคุณนะคุณได้รับพรจากชีวิตของคุณด้วยเวลา 86,400 วินาทีเนี่ยนะคะคุณไม่สร้างคุณค่าคุณไม่รู้คุณค่าและคุณไม่พัฒนานะคะชีวิตของคุณให้มีคุณค่ามากขึ้นนะคะเมื่อเวลาไปถึงอายุที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะในเรื่องกำลังวังชานะกำลังวังชาของสายบวกเนี่ยตอนนี้ ของสายบวกนะคะพลังบวกเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้หวั่นในเรื่องราวที่อายุมากขึ้นแล้วนะคะกำลังวังชามันจะลดลงนะเพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้นนะคะมาเข้าใจในเรื่องพลังบวกมาเข้าใจในเรื่องราวนะคะว่าสามารถสั่งเซลล์สามารถโปรแกรมนะคะชีวิตใหม่ได้มันกลายเป็นว่ายิ่งอายุมากขึ้นมันยิ่งนะคะอ่อนกว่าวัยลงมันยิ่งกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นมันยิ่งมีความกระตือร้นฮึกเหิมในใจมากขึ้นอันนี้คือภาวะของการที่ตื่นรู้แล้วนะคะเมื่อตื่นรู้แล้วรู้อะไรรู้ว่าเรามีเด็ก3ขวบอยู่ในตัวเราทุกคนนะเมื่อรู้ว่านะคะเรามี energy เนี่ยที่มันไม่หมดเรี่ยวหมดแรงอะ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดอ่ะมันอยู่ในตัวเราพลังงานเนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดอยู่ในตัวเรานะคะคนที่ตื่นรู้แล้วก็ยิ่งจะกระปรี้กระเป๋าแม้อายุมากขึ้นนะคะแม้อายุมากขึ้นอันนี้สารภาพตรงๆสารภาพตรงๆนะคะวันนี้ก็ไปออกกำลังกายนะคะแดนมา2ชั่วโมงไปต่อด้วยนะคะในเรื่องราวของการ เล่นพูลอีกนะคะก็มีการแข่งขัน1เกมแล้วก็ไปเล่นอีก2เกมไปยิงปืนก็ได้ตุ๊กตาด้วยแล้วนะคะไอ้ที่พูดนี่พูดถึงเรื่องเล่นใช่ไหมเรื่องของการนะคะทำธุรกิจและก็หน้าที่การงานมันก็เป็นเรื่องราวอยู่ใน to do list และก็นะคะแต่ละอย่างก็ประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จของสิ่งที่ list ไว้นะคะนี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าพละกำลังของเราทุกคนอ่ะมันไม่มีขาดแคลนนะที่รักดังนั้นเนี่ยคุณจะกลัวเหนื่อยไปทำไมนะคะความเหนื่อยมันไม่มีอยู่จริงมันมีแต่ว่าคุณจะสนุกกับทุกกิจกรรมยังไงมากกว่าเข้าใจไหมคะนั่ง ถ้าคุณนะคะทำทุกสิ่งด้วยความรักนะคะแม้คุณจะยังไม่เจอในสิ่งที่คุณรักแต่คุณนะคะไปจับทำอะไรด้วยความรักในทุกสิ่งทุกๆขณะทุกเวลาคุณจะเพลิดเพลินและไม่มีความว่าเหนื่อยหรอกค่ะเพราะว่าทุกอย่างที่คุณลงมือทำ ในขณะที่คุณยังหาความฝันของคุณยังไม่ได้นะคะแต่ค่อยๆขุดนะขุดลึกเข้าไปในจิตใจของคุณเองในตัวตนที่แท้จริงของคุณเองนะคะเมื่อนะคะเหมือนแบบหัวหอมน่ะนะคะคือค่อยๆออกเปลือกนะคะปอกเปลือกที่อยู่ข้างนอกออกไปเนี่ยนะคะเมื่อถึงอยู่แก่นข้างในคุณก็จะเจอรู้นะคะคุณจะเจอและรู้ว่าความฝันของคุณคืออะไรนั่นแหละนะคะคุณค่อยมาโฟกัสอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้คือสิ่งที่เอาหัวข้อมาไว้ให้พวกเรานะคะเพื่อที่ให้เราให้กำลังใจสำหรับพวกเราวันนี้ก็มีเรื่องราวที่ Mentology เนี่ยนะคะได้เก็บข้อมูลที่จะมาให้พวกเราในเรื่องราวของการต่อยอดนะคะต่อยอดในการที่จะเอาไปนะคะใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วทักทายได้นะคะมีข้อคิดหรือนะคะมีประสบการณ์ทางด้านใดๆนะคะในความรู้สึกอะไรต่างๆก็มาแชร์แบ่งปันกันได้นะมีอีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือว่าอย่ารอให้ถึงเป้าหมายแล้วค่อยรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะแต่จงภูมิใจในทุกๆก้าวนะคะที่เดินไปสู่เป้าหมายดีกว่าค่ะเพราะนะคะชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างเดินทางชมนกชมไม้ชมผีเสื้อชมแมลงปอถ้าใครได้เห็นผีเสื้อกับแมลงปอมันโทที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่สภาวะนะคะข้างในคุณน่ะนะคะมันเริ่มที่จะ เห็นคุณค่าธรรมชาติกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนะคะเมื่อไหร่ที่คุณเห็นแมงปอและก็ผีเสื้อบ่อยขึ้นนะอีกไม่ช้าไม่นานคุณจะมีข่าวดีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนี่คือความมหัศจรรย์ของความเป็นธรรมชาติเพราะนะคะในบรรดาผีเสื้อแมลงปอเขาเหมือนนะคะสื่อรักธรรมชาติที่มาบอกเราว่าเดี๋ยวนะจะเจอโชคดีนะอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นนะคะระหว่างเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางความสำเร็จของคุณอย่าลืมชื่นชมนะคะชื่นชมความสุขระหว่างทางค่ะเพราะนะคะปลายทางน่ะมันคือความสำเร็จแต่ระหว่างทางที่เดินไปสู่นะคะความสำเร็จมันสำคัญกว่าที่คุณจะไปรับความสำเร็จที่เป้าหมายนะคะเพราะว่า ไปถึงจุดเป้าหมายแล้วไงอ่ะก็มันก็ได้รับแล้วนะคะแต่นะคะความรู้สึกที่เก็บเกี่ยวไประหว่างทางเนี่ยมันโคตรคุ้มค่ามากเลยสำหรับการเดินทางไปสู่ทุกๆเป้าหมาย และนะคะความสำเร็จที่มินทอจี้พูดตรงนี้น่ะมันไม่ได้หมายความว่า เป็นเรื่องปลายทางเท่านั้น นะในเรื่องราวที่คุณนะจะสร้างความสำเร็จในชีวิตอ่ะ มันก็อยู่กับชีวิตประจำวันที่คุณสะสมความสำเร็จทุกวี่ทุกวันนะ อันนี้คือสำคัญมากนะคะเวิร์กช็อปของ To Do List เนี่ยเวิร์กช็อปของ To Do List เอ็นทอจีบอกเลยว่ามันมหัศจรรย์มากนะมันมหัศจรรย์มาก เมื่อไหร่ที่คุณเรียงลำดับนะคะในเรื่องราวสิ่งที่คุณจะวางแผน สร้างอะไรแต่ละวันของคุณเนี่ยเท่ากับคุณก็สร้างความสำเร็จในทุกๆวันนะมันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาในเรื่องราวที่จะทำให้คุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะจากวันนี้ที่คุณสร้างความสำเร็จไว้มันจะกลายเป็นการสะสมพลังงานนะคะ energy ที่อยู่ในตัวคุณ แล้ว นะก้าวเดินมากขึ้นไปเหตุการณ์สถานการณ์และโอกาสมันก็จะกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นคุณสะสมความสำเร็จความภาคภูมิใจในตัวคุณเองมากแค่ไหนก็ตามนะคะคุณก็จะมีพละกำลังไปรับนะคะในสิ่งที่มันเติบโตขึ้นมันเท่ากับว่าเป็นการขยายจิตขยายใจฝึกซ้อมนะคะความสำเร็จแต่ละวันและจงภูมิใจดีใจกับตัวเองนะคะที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตประจำวันประจำวันประจำวันนะในทุกๆวัน ความสำเร็จที่ว่านี้มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะต้องไปรับรางวัลไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะต้องไป รับเงินทองทันทีนะคะความสำเร็จในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องราวตื่นเช้ามาวันนี้คุณนะคะมีโอกาสได้ทำสมาธิก็เป็นความสำเร็จของคุณที่คุณควรจะภูมิใจนะยกเป็นตัวอย่างของ Mentor จีจี้ตอนนี้นะคะมันกลายเป็นเรื่องราวของโปรแกรมชีวิตของ Mentor จีไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ตกผลึกมาแล้วว่านะคะตื่นเช้ามาควรจะทำอะไรนะซึ่งในบรรดาของคนประสบความสำเร็จเขาก็จะมีโปรแกรมของเขา ดังนั้นคุณก็ควรจะตั้งโปรแกรมของคุณเอง ในรูปแบบที่คุณพึงพอใจนะเพราะแต่ละคนเนี่ยไปเรียนรู้นะคะในเรื่องราวไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของทุกคนได้ของคนที่ประสบความสำเร็จได้แต่สุดท้ายก็จะต้องเลือกไงนะเลือกให้เหมาะสมกับตัวเราที่ต้องการนะคะอย่างตอนนี้ Mentor จีก็ตกผลึกกับการที่ตื่นเช้ามาขอบคุณชีวิตขอบคุณลมหายใจนะคะแล้วนะคะดีใจที่ได้ชีวิตใหม่ทุกๆวันนี่คือในส่วนของที่เป็นตัวโปรแกรมของตัวเอง ส่วนนะคะตัวที่2ก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ เชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงสภาวะของอารมณ์ความรู้สึกนะคะเพื่อที่ให้อาหารกับจิตวิญญาณตั้งแต่เช้าเลยนะ การเชื่อมโยงนี่เป็นการเชื่อมโยงนะคะกับความรู้สึกที่เป็นความรักเพราะเป็นคลื่นพลังงานสูงๆนะคะและก็เป็นความรู้สึกที่ขอบคุณที่มีความรักอย่างไร้เงื่อนไขนะนี่คือวิธีการเชื่อมโยงแล้วเมื่อไหร่ที่เข้าถึงนะคะการเชื่อมโยงตรงนี้นะคะพลังงานของสภาวะจิตวิญญาณเราก็จะอยู่ในคลื่นพลังงานที่เป็นโฟลธรรมชาติที่มันสูงๆอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงอันนี้เป็นงานวิจัยนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวเนี่ยนี่ก็เป็นความสำเร็จที่มันจอยที่สะสมทุกวันตอนนี้คือสะสมทุกวันนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นลักษณะที่จะมาแชร์นะคะว่าปีนี้เป็นปีที่เราสร้างโปรแกรมแล้วนะคะสร้างโปรแกรมเพื่อจะให้ชีวิตเนี่ยมันมีนะคะรูปแบบแพลตฟอร์มและเป็นพลังงานที่แน่นอน <laughs> รูปแบบแพลตฟอร์มที่เป็นพลังงานที่แน่นอนจะแชร์อีกนิดนึงก็คือว่าให้เราสังเกตนะคะธุรกิจใดๆก็ตามเนี่ยนะคะที่ประสบความสำเร็จยั่งยืนบนโลกใบนี้เขาเป็นธุรกิจที่ทำเรื่องเดิมๆทำเรื่องซ้ำๆและทำต่อเนื่องนะคะ นะดังนั้นความสำเร็จเนี่ยมันคือการที่คุณจะต้องนะคะมีในเรื่องราวแพลตฟอร์มที่นะคะสามารถจะพัฒนา แล้วก็เป็นเรื่องราวที่นะคะสอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องเดิมๆและที่เพิ่มเติมคือการพัฒนาขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่ให้เรารู้นะคะรู้เรื่องราวว่าความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของการทำสิ่งใหม่ๆเท่านั้นนะคะแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันกลายเป็นการทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆและพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะยกตัวอย่างอะไรยกตัวอย่างบริษัทกิฟฟารีสกายไลน์ยูนิตี้นะคะปีนี้ก็เกือบจะ30ปีของนะคะการบริหารของคุณหมอต้อยแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะความยั่งยืนของบริษัทก็มาจากอะไรก็มาจากขายสินค้าอุปโภคบริโภคและขายอย่างยั่งยืนยาวนานและพัฒนาในทุกๆด้านนะตั้งแต่โรงงานการบริหารแอปพลิเคชันนั่นคือสิ่งที่ยกมาเป็นตัวอย่างนะและความสำเร็จของคนที่ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันเช่นนี้นะคะแต่ถ้าพวกเรายังเป็นนะคะ3วันดี4วันเปลี่ยนธุรกิจนะคะนั่นแสดงว่าเรายังหานะคะตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่ ดังนั้นจงนะคะ ตรวจสอบและหาว่าตัวเรานะคะเป็นอะไรกันแน่ <laughs> นะคะเป็นอะไรกันแน่เมื่อหาได้แล้วจงปักหลัก จงปักหลักและก็จง ลงมือทำอย่างต่อเนื่องและก็เพิ่มเติมคือรักในสิ่งที่ทำตรงนั้นอย่างต่อเนื่องและไม่สำเร็จไม่เลิกลานะอันนี้ก็คือก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะได้ทำงานในสิ่งที่เรารักและถ้าเมื่อไหร่ที่ทำงานในสิ่งที่เรารักและความเหนื่อยมันจะอยู่ตรงไหนอะ เพราะมันเต็มใจทำเข้าใจไหมคะเราเต็มใจทำนะคะจะร้อนจะฝนจะหนาวถ้าได้ทำในสิ่งที่เรารักมันก็นะคะสุดขั้วนะคะสุดขั้วสุดริมทิ่มประตูนะคะก็คือทำให้มันเต็มที่นะคะสุดท้ายเอาไปมาเอ้าก็ทำด้วยความสุขเนี่ยความเหนื่อยมันก็ไม่มีนะแต่ในทางตรงกันข้ามนะอะไรที่นะคะคุณไม่ยอมที่จะเริ่มต้นสักทีเพื่อจะก่อร่างสร้างตัวหรือไม่ก่ออิฐนะคะก้อนแรกแล้วต้องการได้บ้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะบ้านหนึ่งหลังนะคะถ้าคุณจะเป็นเรื่องราวของการที่จะสร้างบ้านด้วยอิฐอ่ะมันก็จะต้องเริ่มนะคะสร้างบ้านตั้งแต่อิฐก้อนแรกถูกไหมคะแล้วค่อยๆก่อร่างสร้างนะคะบ้านขึ้นไปจะฉาบปูนจะอะไรต่างๆก็เริ่มต้นจากอิฐก้อนแรกนะบางคนบอกเถียงไม่ใช่หรอกมันทอยจี้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่เสาเอก <laughs> อันนั้นก็ไม่เถียงนะโอเคนี่คือสิ่งที่นะคะมอบหัวข้อมาให้พวกเรารายละเอียดที่พลอยที่เก็บข้อมูลมาวันนี้มันลึกมากไปถึงคำว่านิพพานเลยแหละนะคะอ่ะมา อีกหัวข้อหนึ่งนะคะอีกหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือวิถีทางที่จะทำให้คุณไม่เหนื่อยกับการที่ใช้ชีวิต นะไม่เหนื่อยกับการใช้ชีวิตแล้วไปสู่จุดหมายปลายทางกับชีวิตของคุณด้วยความหวังและกำลังใจนะคะแล้วโดยที่คุณไม่ต้องไปพึ่งนะคะบุคคลภายนอกใดๆทั้งสิ้นก็คือกลับเข้ามานะคะกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเองนั่นก็คือ วิธีการนะคะมีสติอยู่กับตัวเอง แล้วเมื่อคุณมีสตินะคะตามรู้ตามทันตัวเองได้คุณจะฟังเสียงสนทนาของตัวเองภายในตัวเองได้ในระหว่างวันนะเราทุกคนน่ะพูดกับตัวเองเสมอแหละนะคะเพียงแต่ไม่ค่อยยอมรับเพราะนะคะมันมีข้อมูลนะคะมูลฐาน <laughs> มีข้อมูลมูลฐานอันหนึ่งว่าพูดกับตัวเองแล้วมันเป็นบ้านะคะแต่นักวิทยาศาสตร์ยุคนี้สมัยนี้หรือสายจิตวิญญาณและสายพลังงานยุคนี้ นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก่อนที่จะไปพูดกับผู้อื่นคือต้องพูดกับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะนี่คือความสำคัญมากนะคนที่คุยกับตัวเองไม่รู้เรื่องจะไปคุยกับคนอื่นรู้เรื่องมันเป็นเรื่องยากมากนะคะโดยที่บอกเลยว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณคุยกับตัวเองยังไม่รู้เรื่องนะคะจะเอาอะไรกันแน่ในชีวิตนะคะยังไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ตกผลึกอะไรต่างๆคุณก็จะสื่อสารกับคนอื่นได้ยากมากๆนะคะดังนั้นนะคะให้เคล็ดลับนิดนึงนะคะเพราะยังไงคุณทุกคนก็พึมพำกับตัวเองอยู่แล้วแหละนะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะดังนั้นการพึมพำการสนทนากับตัวเองการพูดคุยกับตัวเองควรจะเปลี่ยนนะบทสนทนาหรือบทการพูดคุยหรือบทละครที่คุณสมมุติหรือพูดคุยกับตัวคุณเองในชีวิตประจำวันสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะทำให้นะในเรื่องราวของการสื่อสารของตัวคุณเองเป็นกำลังใจให้กับชีวิตตัวคุณเอง นะเพราะส่วนใหญ่เวลาพูดกับตัวเองเป็นยังไงนะคะพูดกับตัวเองเป็นยังไงส่วนใหญ่แล้วดูถูกตัวเองส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะให้ค่าตัวเองน้อยเกินกว่าความเป็นจริงที่ตัวคุณเองมี เต็มไปด้วยความกังวลเต็มไปด้วยความกลัวเต็มไปด้วยความวิตกนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวของที่คุณ ตระหนกตกใจหรือมีความวิตกกังวลนั่นแหละคุณใส่บทสนทนาให้กับตัวคุณเองในด้านพลังลบเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วนะคะสิ่งที่นะคะคุณใส่ข้อมูลเข้าไปกับตัวคุณเองตัวคุณเองก็เกิดความกังวลเกิดความวิตกอะไรต่างๆนั่นแหละเป็นวิธีการสนทนานะผ่านความรู้สึกของตัวคุณเอง ถ้าวันนี้นะคะคุณจับได้ว่านะคะคุณกำลังใส่พลังลบจนเกิดความเคยชินเมื่อมาเจอในคลิปนี้จงต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนแล้วก็ใช้ในภาษาเชิงพลังบวกให้กับตัวเองเสียนะคะโอ้ยฉันนี่เก่งนะเนี่ยนะคะสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เนี่ยโชคดีมากๆเลย ได้เจองาน ที่ปิดจ็อบได้ง่ายๆดีมากๆนะคะที่สุดเลยนะคะวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะเนี่ยตื่นตั้งแต่เช้านะคะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างในแผน To Do List ได้อย่างครบจบทุกกระบวนการนะเมื่ออะไรก็ตามที่เขียนใน To Do List นะคะก็ขีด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 อันนี้เป็นเรื่องราวของนะคะเป็นเรื่องราวของการสะสมพลังงานความสำเร็จนะคะของแต่ละวันแต่ละวันเล่มก่อนก็คือจบไปเรียบร้อยนะนี่คือเล่มใหม่นะคะแล้วมันมีการขยายงานอัตโนมัติเวลาไปคุยงานกับใครมาเขียนใส่นะคะสมุดมหัศจรรย์เมื่อเขียนใส่สมุดมหัศจรรย์งานไหนงานนั้นปิดจ็อบได้ทุกงานนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่อยากให้พวกเราเนี่ยกลับเข้ามานะคะใช้ การเล่นเกมชีวิตนะคะในทางที่ชนะให้กับตัวเองการขีดขีดเขียนเขียนเนี่ยเป็นเรื่องราวการลิขิตตัวชีวิตตัวคุณเองทั้งสิ้นค่ะถึงว่าใครต้องการที่จะลิขิตตัวชีวิตตัวคุณเองอ้าวนะคะและลิขิตยังไงถ้าคุณไม่เขียนมันจะลิขิตได้ยังไงนะคะดังนั้นจงกลับมาเป็นผู้ลิขิตชีวิตตัวเองด้วยการที่มีสมุดกับปากกาเล่มมันจะต่อยอดขยายนะคะในเรื่องราวต่างๆให้กับชีวิตมากมาย นะแล้วภาษานะมาต่ออีกนิดหนึ่งเนาะเพราะมาเจอหัวข้อที่ตัวเบลเลอร์นะคะเขียนไว้นามเป็นต้นกำเนิดรูปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมาเริ่มต้นจากความคิดความคิดคุณเป็นนามธรรมนะคะความคิดคุณเป็นนามธรรมและความคิดนะคะในส่วนที่คุณจะต้องการให้มันประสบความสำเร็จในชีวิตคุณเนี่ยมันก็จะต้องนะคะให้มันเกิดกลายเป็นรูปธรรมให้ได้ เมื่อต้องการให้เกิดเป็นรูปธรรมมันก็ต้องใช้กระบวนการเล่นแร่แปรธาตุค่ะที่รักนะคะการเล่นแร่แปรธาตุจากนามธรรมมาสู่การเป็นรูปธรรมจนกระทั่งคุณสามารถจับต้องได้ในชีวิตของคุณมันก็เริ่มต้นจากที่คุณคิดอะไรนะคะแล้วคุณก็มาเขียนใส่กระดาษนะคุณก็เริ่มที่เล่นแร่แปรธาตุจากความคิดที่จับต้องไม่ได้กลายมาเป็นนะคะรูปธรรมเริ่มต้นที่จะเห็นเป็นลายลักษณ์อักษร เมื่อคุณเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรกระบวนการต่อไปมันจะต่อยอดในเรื่องราวของการสร้างและนำสสารต่างๆมาเป็นองค์ประกอบและก็เป็นรูปธรรมในความคิดของคุณนี่ก็แหละนะคะขั้นตอนบนโลกใบนี้นะคะก็คือเป็นขั้นตอนของการที่เล่นแร่แปรธาตุจากนามไปเป็นรูปนะคะนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องราวการศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างละเอียดถี่ถ้วน มากๆนะคะแต่ในเรื่องราวของคำอธิบายก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยเข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ย มันถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยจะมาตีความในสิ่งที่ท่านตรัสรู้แล้วก็เอามานะคะขยายในเรื่องราวของการที่จะทำให้พวกเรานะคะนำในเรื่องราวนะคะความคิดที่จับต้องไม่ได้กลายมาเป็นเรื่องนะคะที่จะเป็นรูปธรรมจับต้องได้ในชีวิตประจำวันก็เท่ากับว่าเราก็ปฏิบัติธรรมะในชีวิตประจำวันไปในตัวเพื่อเป็นการสร้างความสำเร็จให้กับเราโอเคไหม อันนี้ก็คือสิ่งที่นะคะน่าสนใจมาก เนาะเพราะเราก็โจหัวข้อคืออะไรคนออกแบบนะคะเกี่ยวกับเกมบนคอมพิวเตอร์เรียกว่าโปรแกรมเมอร์คนที่ออกแบบนะคะในเรื่องราวของเกมนะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมนุษย์ก็เรียกว่าพระเจ้าหรือพระผู้สร้างนะดังนั้นภาษาพลังงานและก็ฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะในเรื่องราวของการที่มีพลังงานหรือมีความรักอย่างไร้เงื่อนไขที่รักพวกเรามากๆๆๆอยู่เบื้องหลังนะคะของชีวิตเราทุกๆคนที่เรียกว่าพระผู้สร้างนะคะดิวโดนัลด์วอนส์นะคะเขียน Home with God หรือ Conversation with God นะคะก็คือพวกเราไปหาฟังได้นะคะมันเป็นเรื่องราวของความละเอียดนะคะและก็เป็นเรื่องราวของการที่ ซาบซึ้งใจอ่ะที่เรามีนะคะผู้ที่รักเราอย่างไร้เงื่อนไขส่งมอบนะคะกายแล้วก็ส่งมอบโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนนะคะมารวมรูปรวมกายของเรานะคะอย่างปฏิปต่อด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟโอ้โหแบบถ้าศึกษาเรื่องพวกนี้นะคะบอกเลยว่ามันยิ่งละเอียดและลึกซึ้งมากขึ้นนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลและที่สำคัญที่สุดนะคะทั้งหมดทั้งมวลและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะคะเรามีในเรื่องราวของนะคะโกนะคะเป้าหมายสูงสุดในการใช้ชีวิตถ้าในศาสตร์นะคะของพระพุทธศาสนาก็คือนิพพานังปัจจโยโหนตุนะคะแดนนิพพานที่ปราศจากซึ่งนะคะความคิด คือความคิดที่ไม่ปรุงแต่งนะคือแล้วปราศจากซึ่งนะคะความรู้สึกที่ไปตัดสินทั้งหมดทั้งปวงแล้วนะคะก็คือเป็นหนึ่งเดียวกับนะคะความเป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่นะนั่นแหละคือความเป็นที่เราจะต้องฝึกนะคะฝึกการใช้ชีวิต ให้นะคะสภาวะจิตและจิตวิญญาณของเรานะคะเป็นลักษณะตรงนี้และจะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่นคือสิ่งที่นะคะเป็นจุดสูงสุดแล้วก็นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะเราทุกๆคนจะได้เรียนรู้นะคะเรียนรู้ในการใช้ชีวิตระดับกายใจจิตอย่างเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในเพจกูรูนี้เนาะแล้วจะได้นะคะนำไปใช้กับชีวิตประจำวันสร้างนะคะสร้างชีวิตในรูปแบบที่ เขาเรียกว่าเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงอะนะคะไม่หลอกตัวเองกันอีกต่อไปนะเพราะยังไงซะนะจุดหมายปลายทางคุณก็ต้องไปด้วยจิตวิญญาณของคุณละสังขารและร่างกายนี้นะคะที่เป็นพาหนะเป็นภาชนะให้คุณนะคะได้เรียนรู้ประสบการณ์บนโลกนี้ให้กับโลกนี้ เท่านั้นนะคะเอาไปได้เพียงแค่นะคะจิตวิญญาณที่คุณ นะคะเขาเรียกละอัตตาทั้งหมดและกลับเข้าไปนะคะสู่อ้อมกอดของความรักของพระผู้สร้างอีกครั้งหนึ่งในท้ายที่สุดค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะจงยอมเหนื่อยเพื่อสร้างความสำเร็จดีกว่านะคะเหนื่อยที่ไม่มีความสำเร็จอะไรเลยและอย่าลืมค่ะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณอย่าลืมเรื่องจิตวิญญาณของคุณด้วยนะคะ เขาอยู่ข้างในพร้อมที่จะสนับสนุนคุณทุกๆเรื่อง เขาเป็นผู้ที่รู้จักคุณดีที่สุดดังนั้นนะคะจงศึกษาโลกภายในของคุณสื่อสารกับคนที่อยู่ข้างในของคุณให้ดีค่ะแล้วคุณก็จะไม่เหนื่อยใจเมื่อไหร่ที่คุณสนทนากันและสามัคคีกันได้นะคะนั่นแหละจะเป็นการนำพาชีวิตคุณไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จร่วมกันในทุกด้านขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ